สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้มีไลฟ์แบดให้ชมกันอีกแล้วนะครับ แบดแบบหยุดโลก
ถ่ายเป็นหลักฐานมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะ มีน้ำไหมอีกแล้วชิงน้ำเดี๋ยว ถ้าถ้าผมชนะได้สอง
ถ้าแพ้ได้เสียหนึ่ง
ถ้าแพ้เสียหนึ่ง
ถ้าแพ้ได้หนึ่ง
เอาศูนย์ศูนย์ เอาเลย ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้โห เสร็จแล้ว เยี่ยมเยี่ยม หนึ่งเท่าโทษครับ ไม่ต้องตีลูกเลย สองหนึ่ง เนี่ยเจมันเสิร์ฟลูกปั่นน่ะโทษดีโทษดี สามหนึ่ง โอ้โหเยี่ยมโทษเจ สี่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อตกลงอ่ะ เอาเปล่า
อะไรอ่ะเหนือ
สี่หนึ่ง โทษโทษโทษ โอ้ย ไม่ทันจังหวะเจเจจริง สองสี่ ไป สามสี่ ไป สี่เท่า ไปไป ไปโห โดดดัก โทษทีพี่ต่าย ห้าสี่ พี่ต่ายหลับอ่ะ ห้าสี่ครับ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว หรอ หกสี่ แยกแยก โอ้ย โอ้ยอ่านจังหวะ อ่านว่าวิ่งดักลูกซะงั้นเจ็ดสี่ โอ้โหเยี่ยม พี่ได้พี่ได้ แปดสี่ โอ้โห มาแบบ แป๊บหนึ่งมันช่วงช่วงเวลาหน่อย ให้เสียสมาธินิดนึง เห็นไหมห้าเก้า พี่เจพี่จ่ายโทษ โดน ไม่ถึง ศูนย์ โทษทีตอน หกศูนย์นะ โอ้โห บาเด้งบาเด้งโทษทีครับ หนึ่งหก โอเคโอเคเยี่ยม
ไม่ตบแล้ว
เออโอเคใช่ เจ็ดหนึ่ง เราตีผิดไปนิดนึง โทษ โทษครับ แปดหนึ่ง สามแต้ม ดูเหมือนไม่ห่าง โอ้โห พอขึ้นไปมันดูเต็มมากเลยอ่ะ โทษทีครับ เก้าหนึ่ง ครับ เก้าสิบเอ็ดครับ มา โอ้โห โอ้โห สุดยอด สองเก้า ศูนย์สองเลย โอ้ โทษโทษพี่ต่าย ไม่เหมาะกับการ ไม่เหมาะกับการยิงจริง เฉือนสุดตัวโทษครับ สี่ศูนย์ เยี่ยม นิดเดียว มันเหมือนมันบีบเราให้เราต้องเร่งตลอดนะ เอ้ย เยี่ยม นิดเดียว หกศูนย์ โอ้โห โทษ โทษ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 แบบนี้ เจ็ดศูนย์ สวย เยี่ยมเยี่ยม ไป เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด โอ้โห โทษครับโทษครับ แปดหนึ่ง สองลูกแล้ว โทษทีโทษที เก้าหนึ่ง โอ้โห ตัวหนึ่ง ยังมองเห็นอนาคตอ่า สองศูนย์ สิบสองยี่สิบนะครับ โอ้โห โทษทีโทษที เซตแรกก็ เป็นไปตามคาดหมายนะครับ สุดยอดเลยอะ เร็วไหม ไปป่วนข้างหน้าหน่อย เซตแรกก็ได้สิบสองแต้มเนาะ มาเอง เซตสองครับ ศูนย์เท่า ลอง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 ตีดึงดึงดึงโยกซ้ายโยกขวา โอ้ยไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น โอ้ยไม่หล่นไม่หล่น เด้อ เอาเลยแต้มนี้เอาเลย ไอไอตอนที่ตีก่อนหน้านี้ไม่หลุดเลยนะ ติดมากี่ลูกแล้วเนี่ย โทษทีโทษทีพี่ โอ้โห สี่ศูนย์ เยี่ยม นานๆจะตบใจแต้มจากเจเจนะครับ ไป หนึ่งสี่ โอ้โหโทษพี่ต่าย โอ้โห หลอกกันอย่างนี้เลยโทษแบบเองแบบเอง ห้าหนึ่ง ล่อมากเลยอะ แต่ล่อล่อมาหาตัวเอง สองห้า โอ้โห สามห้า หกสามหกสาม ไปครับสี่หกไป โอ้โห นิดเดียวนิดเดียว เจ็ดสี่ เจเจเจเมื่อกี้สี่หก นี่เจ็ดสี่ เยี่ยม โอ้ย <laughs> ห้าเจ็ด โอ้โห โทษพี่ต่าย โทษ แปดห้าครับ โอ้โห ไม่เลี้ยวตามมือเลยอ่ะ เก้าห้าครับโทษครับพี่ต่าย โอเค หกหกเก้า หกแล้วอ่าพี่ต่ายเสิร์ฟ หกเก้าครับ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ศูนย์ มาเร็ว ไม่เคลียร์ เจ็ดศูนย์ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ สองสามลูกแล้ว หักเยอะไปหน่อยหนึ่งเจ็ด โอ้ยตอน ดีนะเจเจไม่หยอดหน้าไว้ แปดหนึ่ง เยี่ยม โอเค ดักได้หนึ่งลูกถือว่าได้สองแต้ม เก้า โอ้โห แบบลิงแบบลิงอยู่ทางนู้น สองเก้า ออกออก ไปครับ ศูนย์สอง ตบอย่างกับจรวด สาม เอ่อตอนนี้น้ำหนักตกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจเจครับ สี่ศูนย์ ดีจริงด้วย เห็นลูกมันพุ่งเลยเลยปล่อยดู มันลงอ่ะ ห้าศูนย์ โอ้ยโทษพี่ต่าย ไม่ทัน แบบเอง หกศูนย์ โอ้โห พลาดมากเลยวันนี้ เจ็ดศูนย์ ลุย ลุยนิดเดียว ดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้เท่าไหร่สิบสองยี่สิบเอ็ด อันนี้ศูนย์อยู่ อ่า ชวนคุยเป็นมุกนิดนึง แล้วก็ได้แต้มมาหนึ่งแต้ม ไม้ไม้โดนเน็ตแน่เลย ช่วยกันใหญ่เลย โอ้โหโทษ ยี่สิบเก้า เฮ้ยสองหลักแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว โอ้โหไม่รู้จะเสิร์ฟยังไงเลยจะบอกว่าแผนไหนดี ใช้แผนไหนก็ไม่ได้ ไม่น่าใช่ไหม
ทดสอบทดสอบ
มันไม่เร็วพอไงเพราะว่าตีไม่ทันน้องนะครับ ความเร็วสู้ไม่ได้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ